แม่จื่อสุจินนาแก้วตันอยู่บ้านบุผาลามค่ะก็ดีค่ะแต่ถึงวันก็ข้างก็หันมาขายเนาะเขาก็ช่วยซื้อกันนี่นะว่าของทหารมันเป็นของปลอดสารพิษนะคะราคาก็ดีนะนี่20 บาทก็เยอะแล้วนะ แต่แม่ก็บอกใครออกไปกาดตอนไหนตอนนี้นะมีอย่างก็กินจำบ้านนี่นะถ้ามีรถก็ยังแฟนเขาก็ซื้อกินจะอีเอาเนี่ย
ดูมาชมได้เลยครับ